ำบลท้ายบ้านใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ พระครูปลัดไพโรจน์ กตสาโร ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดในสองวิหาร และพระครูสังฆรักษ์ทรงศักดิ์ ธรรมกาโม เลขานุการเจ้าคณะตำบลท้ายบ้าน ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดชัยมงคล เป็นเจ้าภาพพิธีสวดพระอภิธรรมศพคุณแม่สมพรเจริญพงศ์มารดาของพระมหาวิโรจน์อัคคปัญโย เจ้าอาวาสวัดพุทธภาวนารามในคืนที่สี่โดยได้รับความเมตตาจากพระครูพุทธิสารโสภิตที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอเมืองเจ้าอาวาสวัดบางโปรงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย พระเดชพระคุณพระราชสมุทรวัชราจารย์ เจ้าคุณบุญสืบ เจ้าอาวาสวัดกลางวรวิหาร พระอาราม จุดธูปเทียนหน้าตู้พระอภิธรรม และคุณสุดารัตน์นุชประมูล จุดธูปหน้าหีบศพ พระสงฆ์สี่รูปสวดพระอภิธรรม แปล โดยคณะสงฆ์วัดสังฆทาน จังหวัดนนทบุรี โดยมีรายนามผู้ถวายไทยธรรมประกอบด้วย ผู้ใหญ่ณัฐวุฒิแจ้งสุทธิมนต์ ผู้ใหญ่บ้านหมู่สามตำบลท้ายบ้านใหม่ คุณอมรรัตน์ปัญญาวิชากุล คุณบำเพ็ญนามวงศ์และคุณบุญเทียนถิ่นบางบน และรายนามคณะสงฆ์ผู้ทอดผ้าไตรบังสกุล พระครูศรีภาวนาวิสุทธิคุณ วิด็อกเตอร์ เจ้าคณะตำบลสำโรงเหนือ เจ้าอาวาสวัดแพร่กษา พระครูวิบูลย์ปัญญากร เจ้าคณะตำบลบางเสาธง เจ้าอาวาสวัดจระเข้ใหญ่ พระครูปลัดสุวัฒนกวีคุณ